มาต่อกันนะครับผมสำหรับเคมีสอนฟรีบทที่สามตอนที่หกกันนะครับเรื่องพันธะเคมีโอเคเราไปต่อกันเลย เริ่มต้นของคลิปนี้นะครับก็จะสืบเนื่องจากเรื่องต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือกราฟนี้นี่แหละนะ ในหนังสือนะครับเขาเขียนว่าไอ้กราฟนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าโมเลกุลแก๊สไฮโดรเจนโมเลกุลแก๊สไฮโดรเจนก็หมายถึงไอ้ตอนที่มันทำพันธะโควาเลนต์กันแล้วเนาะเออหมายถึงตอนที่อะตอมไฮโดรเจนสองอะตอมมันทำพันธะโควาเลนต์กันแล้วพี่ชี้ให้เป็นตอนสีเขียวเห็นไหมเออที่พี่ใช้ลูกศรสีเขียวชี้ให้ดูเอออันนี้คือตอนที่เป็นโมเลกุลไฮโดรเจนนะครับเขาบอกว่ามันมีพลังงานต่ำกว่าอะตอมของไฮโดรเจนเออน้องต้องเข้าใจตั้งสติดีๆนะครับ โมเลกุลไฮโดรเจนมีพลังงานต่ำกว่าอะตอมไฮโดรเจนเนื่องจากว่า น้องดูจากกราฟครับเห็นไหมอะตอมไฮโดรเจนหมายถึงว่าตอนที่มันยังแยกกันเป็นอะตอมอยู่อ่ะมันยังไม่รวมกันนะครับพี่ใช้ลูกศรสีแดงในการชี้เห็นไหมครับเออเขาบอกว่าตอนที่มันเป็นโมเลกุลเนี่ยนะมันมีพลังงานต่ำกว่าตอนที่เป็นอะตอมอยู่ สี่ร้อยสามสิบหก กิโลจูลต่อโมลซึ่งหมายความว่าการทำให้โมเลกุลแก๊สไฮโดรเจนหนึ่งโมเลกุลแยกออกเป็นอะตอมของไฮโดรเจนสองอะตอมต้องใช้พลังงานอย่างน้อย สี่ร้อยสามสิบหก กิโลจูลต่อโมลในการสลายพันธะระหว่างอะตอมไฮโดรเจนดังสมการ แล้วเขาก็เขียนสมการด้านล่างตรงนี้นะครับผมโอเคถ้าตรงนี้น้องยังจะไม่เข้าใจแบบอาจจะยังไม่เคลียร์พี่ก็จะขออธิบายเปรียบเปรยให้นะครับก็คือตอนที่มันเป็นโมเลกุลไฮโดรเจนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับว่าน้องเนี่ยติดหนี้เจ้าหนี้น้องอยู่นะครับแล้วตัวน้องก็เลยติดกับเจ้าหนี้ไปคือแบบตัวติดกับเจ้าหนี้แบบนี้เอออันนี้แค่เปรียบเปรยเฉยๆนะครับทีนี้น้องต้องการเงินอีกสี่ร้อยสามสิบหกบาทนะครับเพื่อมาคืนให้เจ้าหนี้น้องก็จะสามารถหลุดออกจากเจ้าหนี้ไปได้นะพอน้องใช้เงินจ่ายเงินคืนให้กับเจ้าหนี้ไปนะครับทีนี้เมื่อคืนเงินเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมครับทั้งตัวน้องแล้วก็เจ้าหนี้เนี่ยก็เป็นอิสระจากกันแล้วมันก็เหมือนกับอันนี้แหละครับเออ ตอนที่ไฮโดรเจนมันยังเป็นโมเลกุลยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะโควาเลนต์เนี่ยนะครับผมมันมีพลังงาน จากกราฟเนี่ยอยู่ที่ลบสี่ร้อยสามสิบหกกิโลจูลต่อโมลใช่ไหมน้องทีนี้ถ้าหากว่าน้องเพิ่มพลังงานให้มันนะครับ เพิ่มให้มันจากลบสี่ร้อยสามสิบหกเพิ่มให้มันสี่ร้อยสามสิบหกครับเออเอาไปสี่ร้อยสามสิบหกไปบวกอ่ะทำให้มันพลังงานของมันกลายเป็นศูนย์อ่ะมันจะทำให้อะตอมของไฮโดรเจนครับที่มันยึดเกาะกันเป็นโมเลกุลด้วยพันธะโควาเลนต์เนี่ยแตกออกนะครับผมแล้วก็กลายเป็นอะตอมสองอะตอมของไฮโดรเจนแบบนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะและทีนี้ครับถ้าหากว่าเราเอาเรื่องเนี่ยไปสัมพันธ์กับเรื่องการดูดการคายพลังงานน้องจะได้ว่าการที่โมเลกุลของไฮโดรเจนจะแตกออกเป็นไฮโดรเจนสองอะตอมเนี่ยมันจะเป็นการดูดพลังงานครับผมนะเพราะว่าเราต้องให้พลังงานแก่มันใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นมันก็เอาพลังงานจากเราไปก็เป็นการดูดพลังงานครับเพื่อที่จะทำให้มันแตกออกจากกันนะแบบนี้ ทีนี้ในทางกลับกันครับผมถ้าสมมติว่าไฮโดรเจนสองอะตอมก็คือตอนที่พี่ใช้ลูกศรชี้เป็นสีแดงนะครับเอ่อต้องการสร้างพันธะระหว่างกันเป็นโมเลกุลแก๊สไฮโดรเจนหนึ่งโมเลกุลเนี่ยจะเกิดการคายพลังงานสี่ร้อยสามสิบหกกิโลจูลต่อโมลได้เป็นสมการด้านล่างนะครับผมก็คือน้องลองดูจากกราฟเออก็พูดแบบมันคูมันก็สัมพันธ์จากกราฟนั่นแหละน้องเออเห็นไหมตอนที่มันยังแยกกันอยู่เป็นอะตอมไฮโดรเจนสองอะตอมเออที่ลูกศรชี้สีแดงเห็นไหมมันมีพลังงานอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมครับทีนี้พอมันรวมกันปุ๊บกลายเป็นโมเลกุลของไฮโดรเจนเนี่ยพลังงานมันอยู่ที่ลบสี่ร้อยสามสิบหกก็คือพลังงานมันลดลงครับจากศูนย์เป็นลบสี่ร้อยสามสิบหกแสดงว่าพลังงานมันหายไปเพราะว่ามันคายพลังงานออกไปนะครับ ถามว่าคายพลังงานออกไปเท่าไหร่ก็สี่ร้อยสามสิบหกกิโลจูลต่อโมล ซึ่งนะครับผมพลังงานปริมาณที่น้อยที่สุดนะครับที่ใช้สลายพันธะระหว่างอะตอมคู่ร่วมพันธะในโมเลกุลสถานะแก๊สให้เป็นอะตอมเดี่ยวในสถานะแก๊สเนี่ยเราจะเรียกว่าพลังงานพันธะนะครับผม ก็คือว่า ถ้าอ้างอิงจากเรื่องของโมเลกุลไฮโดรเจนให้กลายเป็นอะตอมไฮโดรเจนนะครับที่แยกกันสองอันที่เราดูไปในกราฟเมื่อกี้อ่ะแสดงว่าพลังงานพันธะของแก๊สไฮโดรเจนเมื่อกี้นะครับก็คือสี่ร้อยสามสิบหกกิโลจูลต่อโมลนะครับ เออมันต้องใช้พลังงานเท่านี้นะเพื่อที่จะทำให้โมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยที่ยึดติดกันด้วยพันธะโควาเลนต์นะครับแตกออกเป็นอะตอมของไฮโดรเจนสองอะตอมนะครับผมจากนั้นนะครับในหนังสือเขาก็จะเขียนให้เราคิดตามประมาณว่าสำหรับโมเลกุลที่มีพันธะชนิดเดียวกันมากกว่าหนึ่งพันธะ พลังงานที่ใช้ในการสลายพันธะแต่ละพันธะจะเท่ากันหรือไม่เอออันนี้เขาก็เขียนให้คิดตามนะครับเออแต่ถ้าน้องยังอ่านไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่ก็จะยกตัวอย่างให้ดูเลยนะ ที่น้องเห็นอยู่นี้นั่นก็คือโมเลกุลของน้ำนะครับผมที่มีสูตรโมเลกุลเป็น เอช ทู โอ นั่นแหละนะมี O อยู่ตรงกลางแล้วก็มี H นะครับอยู่ด้านข้าง ทำพันธะเดี่ยวสองฝั่งเห็นไหม ความหมายที่เขาจะถามเนี่ยคือว่าน้องเห็นไหม โอ เอช เนี่ยมันมีมันมีพันธะระหว่าง โอ เอช กี่ที่ครับมันมีสองที่ใช่ไหมก็คือทางด้านขวาแล้วก็ทางด้านซ้ายน้องเห็นใช่ไหมครับ แล้วเขาสงสัยว่าเออถ้าสมมุติว่าน้องสลายพันธะไอ โอ เอช เนี่ยทั้งสองพันธะเนี่ย แต่ละข้างเนี่ยมันใช้พลังงานเท่ากันไหมนะครับผมซึ่งพี่บอกเลยนะครับว่าไม่นะถ้าหากว่าตอนที่มันยังมีพันธะ โอ เอช อยู่ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับเป็นโมเลกุลน้ำแบบดีๆแบบนี้เลยนะ การที่น้องจะสลายพันธะ โอ เอช ข้างหนึ่งออกไปเนี่ย น้องจะต้องใช้พลังงานอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ กิโลจูลต่อโมลนะครับผม ก็จะเป็นการสลายพันธะระหว่าง O กับ H นะครับทำให้มันหลุดออกจากกันตรงด้านขวาที่พี่วาดเห็นไหม ทีเนี้ยน้องมันก็จะเหลือพันธะ โอ เอช แค่ที่เดียวใช่ไหมครับก็คือตรงด้านซ้าย ซึ่งถ้าโมเลกุลมันเหลือพันธะ โอ เอช แค่พันธะเดียวแบบนี้นะครับผมมันจะใช้พลังงานอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลจูลต่อโมล ก็จะทำให้พันธะระหว่าง O กับ H นะครับผมถูกสลายไปนะรูปที่น้องเห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นรูปของอะตอมของออกซิเจนหนึ่งอะตอมนะครับกับอะตอมของไฮโดรเจนสองอะตอมเนื่องจากว่าพันธะโคเวเลนต์ของมันถูกสลายไปแล้วดังนั้นนะผมจะได้ว่าการสลายพันธะ O กับ H แต่ละพันธะใช้พลังงานไม่เท่ากันนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังพบว่าพลังงานที่ใช้ในการสลาย O กับ H ในสารอื่นๆก็มีค่าแตกต่างกันในทำนองเดียวกับความยาวพันธะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงใช้การประมาณนะครับเป็นพลังงานพันธะเฉลี่ยแทนที่เราจะเอาพลังงานพันธะระหว่าง O กับ H ในสารต่างๆตรงๆเลยเพื่อที่มันจะได้คำนวณง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อน ก็ใช้เป็นค่าเฉลี่ยแทนนะครับเหมือนกับเรื่องของความยาวพันธะที่พี่สรุปไปในคลิปแล้วอ่ะ นี่พี่ก็จะขอยกตารางมาให้น้องดูอีกทีนึงนะครับผมเออนี่คือตารางของพลังงานพันธะเฉลี่ยความยาวพันธะเฉลี่ยนะ ทีนี้นะครับผมถ้าน้องสังเกตดูให้ดีเนี่ยนะน้องจะเห็นนะครับมันจะมีพันธะ C ทำพันธะเดียวกับ C ใช่ไหม C ทำพันธะคู่กับ C แล้วก็ C ทำพันธะสามกับ C ครับแล้วน้องลองไปเปรียบเทียบดูที่พลังงานพันธะเฉลี่ยน้องจะเห็นว่าตอนที่มันทำพันธะสามกันอะน้องเห็นไหม ปรากฏว่าพลังงานพันธะเฉลี่ยของมันเนี่ยจะสูงที่สุดนะครับในขณะที่พันธะคู่พลังงานพันธะเฉลี่ยก็จะรองลงมาส่วนพันธะเดียวนะครับผมก็จะมีพลังงานพันธะเฉลี่ยน้อยที่สุดนั่นหมายความว่าการที่มันทำพันธะสามกันเนี่ยนะครับผม แสดงว่ามันเกาะกันแน่นที่สุดครับเออพลังงานพันธะเฉลี่ยของมันก็เลยสูงที่สุดนะครับผมเออส่วนพันธะคู่ก็จับกันแน่นลงลงมานะครับส่วนที่จับกันแน่นน้อยที่สุดก็เป็นพันธะเดี่ยวนะครับผม อันนี้เป็นหนึ่งในข้อสังเกตนะครับระหว่างความแตกต่างระหว่างพันธะเดี่ยวพันธะคู่และพันธะสามยังมีอีกครับผม จากตารางนี้เหมือนเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนฝั่งนะอันนี้ให้น้องสังเกตตรงพันธะเดี่ยวนะครับระหว่าง H กับ F H กับ ซี แอล H กับ บี อาร์ แล้วก็ H กับ I นะครับน้องจะเห็นนะครับ F ซี แอล บี อาร์ I เนี่ยนะน้องอย่าเพิ่งไปสนใจไอตัว H กับ H ด้านบนนะครับอย่าเพิ่งไปสนใจนะสนใจแค่ F ซี แอล บี อาร์ กับ I นะสี่ตัวด้านล่างตรงนี้ที่มันทำพันธะกับ H อะ F C L B R I มันคือธาตุหมู่เจ็ดใช่ไหมครับน้องที่พี่เคยให้น้องท่องไปนะไอไฟคลอกบ้าน I อะไรนั่นแหละ ส่วน H มันคือธาตุหมู่หนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันเป็นอะโลหะนะ ทีนี้ถ้าน้องสังเกตดูตรงพลังงานพันธะเฉลี่ยครับน้องจะเห็นว่าพันธะเดี่ยวระหว่าง H กับ F เนี่ยมันจะมีพลังงานพันธะเฉลี่ยมากที่สุดในขณะที่ H กับ ซี แอล มีพลังงานพันธะเฉลี่ยรองลงมา H กับ บี อาร์ รองลงมาแล้วก็ H กับ I อันนี้จะน้อยที่สุดในตารางที่พี่แสดงให้ดูนะครับ ซึ่งถามว่า แล้วมันแสดงให้เราเห็นถึงอะไร ก็มันจะแสดงให้เราเห็นว่านะครับ ธาตุเนี่ยยิ่งค่า อี เอ็น มันต่างกันมาก แล้วมันมาทำพันธะ สร้างเป็นพันธะโควาเลนต์เนี่ยนะครับ ก็ยิ่งจะมีพลังงานพันธะเฉลี่ยสูงครับผมนะ อย่าง H กับ F เนี่ยพลังงานพันธะมันจะต่างกันมาก ถ้าเทียบกับ H กับ ซี แอล นะครับ เพราะว่า H กับ F เนี่ยมันจะมีค่า อี เอ็น ต่างกันมากกว่า ซี แอล กับ H นะครับ ในขณะที่ H กับ ซี แอล เนี่ยก็มีพลังงานพันเอ่ยพลังงานค่า อี เอ็น นะครับ แตกต่าง กันมากกว่า บี อาร์ กับ H นะครับผม ในขณะที่ บี อาร์ กับ H ก็มีค่า อี เอ็น ต่างกันมากกว่า H กับ I นะ เพราะฉะนั้นยิ่งค่า อี เอ็น ต่างกันมากมาทำพันธะโควาเลนต์กันนะครับ พลังงานพันธะเฉลี่ยก็จะมากนั่นเองนะ แล้วถ้าถามว่าเอ้ยพี่พี่ไปรู้ได้ไงว่าค่า อี เอ็น ของแต่ละธาตุมันเป็นยังไง เรื่องนี้น้องต้องกลับไปดูที่ตารางธาตุเลยนะครับ พี่สอนวิธีจำแล้วก็เทคนิคจำให้น้องไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะ อันนี้น้องก็ลองเอาให้ H มันมีค่า อี เอ็น ค่าหนึ่งครับ ซึ่งมันต้องน้อยกว่า F C L B R I อยู่แล้ว ทีนี้น้องก็แค่ไปเปรียบเทียบกันนะครับผมระหว่างไฟคอกบ้าน I เนี่ยนะว่าไอตัวไหนเนี่ยมันมีค่า อี เอ็น มากกว่ากันแล้วน้องก็จะได้รู้นะครับผมว่าอันไหนมันจะมีค่าต่างกันมากที่สุดนะครับ F H H C L B R H หรือ H I นะอืมนั่นแหละ เรื่องนี้ก็คงเข้าใจได้ง่ายๆใช่ไหมครับอืมงั้นไปต่อแล้วนะ เรื่องต่อมาที่เราจะพูดถึงกันนะครับผมมีชื่อเรื่องว่า resonance นะครับ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่อีกแล้วนะสำหรับวิชาเคมี ซึ่งน้องก็ต้องจำนะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า resonance มันคืออะไร สรุปสั้นๆก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเนี่ยสามารถเขียนสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสได้หลายแบบนะครับย้ำว่าเป็นสูตรโครงสร้างได้หลายแบบนะ เช่นโอโซนครับอืมอันนี้คือโอโซนนะครับ ซึ่งมีสูตรโมเลกุลเป็น O ห้อยสามใช่ไหมน้อง อันนี้คือสูตรโมเลกุลของมันนะเป็น O ห้อยสาม ซึ่งพอเรานำมันมาเขียนเป็นสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสเนี่ยนะครับผม มันจะเขียนได้สองแบบ ก็คือแบบนี้เลยนะครับ ก็คือแบบด้านซ้ายกับแบบด้านขวานะ น้องลองดูความแตกต่างของแบบด้านซ้ายกับแบบด้านขวาคืออะไร น้องก็คงจะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้แบบด้านซ้ายเนี่ยนะพันธะคู่มันอยู่ระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมขวา ในขณะที่แบบด้านซ้ายนะครับพันธะคู่มันอยู่ระหว่างอะตอมซ้ายกับอะตอมกลางเห็นไหม ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะพี่ เรื่องนี้นะครับผมมันก็จะทดสอบความรู้เกี่ยวกับกฎออกเตตของน้องอีกแล้วนะครับ น้องจำกฎออกเตตได้ไหมที่ว่า อะตอมมันจะพยายามทำให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนของมันครบแปดอ่ะอืมนั่นแหละ เวลาที่เราจะเขียนโครงสร้างอะไรเนี่ยนะครับ เราจะพยายามทำให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนของอะตอมของเรามันครบแปดใช่ไหมทีนี้น้องบางครั้งเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้เสมอไปนะครับ น้องจำตัวอย่างที่พี่ยกตัวอย่างในคลิปที่แล้วได้ไหมเออมันเป็นหัวข้อต้นคลิปเลยอ่ะก็คือเรื่องที่อะตอมกลางเนี่ยมันไม่เป็นไปตามกฎออกเตตนะครับ ทีนี้เมื่อน้องเอามาเชื่อมโยงกับเรื่องเนี่ยน้องดูไอโมเลกุลโอโซนทางซ้ายก่อนนะครับผมพิจารณาที่โมเลกุลของโอโซนทางซ้ายก่อนนะครับโมเลกุลโอโซนทางซ้ายเนี่ยน้องเห็น O ทางซ้ายไหม O ทางซ้ายมันทำพันธะเดี่ยวกับ O ซึ่งเป็นอะตอมกลางตอนนี้ไอ O ทางซ้ายนะครับมันทำพันธะเดี่ยวอยู่พันธะเดี่ยวก็แสดงว่ามันมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ ก็เปรียบเสมือนว่ามันได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอิเล็กตรอนใช่ไหมแล้ว O เนี่ยมันอยู่หมู่หกใช่ไหมน้องได้อิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอิเล็กตรอนตอนนี้เวเลนซ์อิเล็กตรอนของ O นะครับซึ่งเป็นอะตอมทางซ้ายเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เจ็ดใช่ไหมครับในขณะที่ O ซึ่งเป็นอะตอมกลางน้องน้องเห็นไหมมันทำพันธะทั้งหมดสามเส้นใช่ไหมครับทางซ้ายเนี่ยมันทำหนึ่งเส้นทางขวามันทำสองเส้นรวมกันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันได้รับอิเล็กตรอนเป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนเข้ามาอีกสามตัวดังนั้นนะครับ O ซึ่งเป็นหมู่หกเนี่ยแล้วมันได้อิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาสามตัวไอ O ซึ่งเป็นตรงกลางนะครับตอนนี้มันก็จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นเก้านั่นเองนะครับผมส่วนไอ O ที่อยู่ด้านขวานะครับของโมเลกุลทางด้านซ้ายนะ O ที่อยู่ด้านขวาของโมเลกุลทางด้านซ้ายน้องจะเห็นนะครับว่ามันทำพันธะคู่กับ O ซึ่งเป็นอะตอมกลางทำพันธะคู่ก็เปรียบเสมือนกับว่าได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาอีกสองตัวดังนั้น O ที่อยู่หมู่หกครับซึ่งมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นหกได้รับอิเล็กตรอนมาอีกสองตัวก็มีอิเล็กตรอนครบแปดตามกฎออกเตตนะครับผม แต่ทีเนี้ยถ้ามันมาดูทางด้านขวานะครับเออมันจะเขียนแบบนี้ก็ได้มันก็จะสลับกันครับไอ้กรณีนี้ก็คือกรณีที่อะตอมกลางเนี่ยเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็มีเก้าเหมือนเดิมนะแต่ อะตอม O ทางด้านซ้ายนะครับของโมเลกุลด้านขวานะจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นแปดนะครับผมส่วนอะตอมของ O ทางด้านขวาจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นเจ็ดนะครับก็คือประมาณว่าถึงแม้ว่าไอโมเลกุลบางชนิดเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถทำให้อะตอมที่อยู่ในโมเลกุลของมันเนี่ยมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบแปดได้ครบทุกตัวแต่มันก็จะยังพยายามครับทำให้อะตอมบางตัวมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบแปดอยู่ซึ่งความพยายามของมันเนี่ยก็มีวิธีได้หลายแบบนะครับอย่างโอโซนก็มีวิธีสองแบบนี้นะครับผม ในหนังสือนะครับเขาจะเขียนว่าการศึกษาความยาวพันธะของโมเลกุลโควาเลนต์เนี่ยนำไปสู่การอธิบายการเกิดพันธะในโมเลกุลของสารโควาเลนต์บางชนิดที่สามารถเขียนโครงสร้างลิวอิสตามกฎออกเตตได้มากกว่าหนึ่งโครงสร้างเช่นโมเลกุลของโอโซนที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับมันจะมีโครงสร้างลิวอิสสองโครงสร้างครับซึ่งประกอบด้วยพันธะเดี่ยวและพันธะคู่ระหว่างออกซิเจนที่ควรมีค่าความยาวพันธะไม่เท่ากัน แต่จากการศึกษาครับพบว่าความยาวพันธะระหว่างออกซิเจนเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพิโคเมตรเพียงค่าเดียวซึ่งเป็นค่าที่อยู่ระหว่างความยาวพันธะ โอ สร้างพันธะเดี่ยวกับ O ครับซึ่งมันจะมีความยาวพันธะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดพิโคเมตรกับ O สร้างพันธะคู่กับ O นะครับซึ่งจะมีความยาวพันธะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพิโคเมตรแสดงให้เห็นว่าพันธะทั้งสองในโมเลกุลโอโซนเป็นพันธะชนิดเดียวกันที่อาจอธิบายได้โดยทฤษฎีโรเซแนนซ์ว่า อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่เคลื่อนที่ย้ายไปมาระหว่างอะตอมทั้งสามทำให้เกิดเป็นโครงสร้างผสมระหว่างสองโครงสร้างโอเคถ้าพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยน้องก็น่าจะงงนะครับ คือถ้าพี่อธิบายแบบนี้แล้วน้องไม่งงตามในหนังสือนี่คือแบบน้องโคตรเซียนเลยนะโอเคแต่ถ้าสำหรับใครนะครับซึ่งพี่แว่นน่าจะเป็นส่วนใหญ่แหละที่งงเดี๋ยวพี่จะมาวาดรูปอธิบายให้ฟังนะครับ ก็นี่เป็นสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสของโอโซนของเราใช่ไหมครับอันนี้พี่จะขอไม่เขียนอิเล็กตรอนคู่โดดเดียวนะครับเดี๋ยวมันยิ่งจะสับสนนะขอเขียนแค่เส้นพันธะพอซึ่งโอโซนเนี่ยมันเขียนสูตรโครงสร้างได้หลายแบบใช่ไหมครับมันจะเขียนให้พันธะคู่อยู่ทางซ้ายก็ได้หรือว่ามันจะเขียนให้พันธะคู่อยู่ทางขวาก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้อ่ะตามทฤษฎีเนี่ยน้อง เวลาที่เขาเอาไปวัดนะครับความยาวพันธะเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นพันธะเดี่ยวระหว่าง O กับ O เนี่ยนะครับมันควรจะวัดความยาวพันธะได้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดในขณะที่ถ้าเอาไปวัดความยาวพันธะนะครับซึ่งเป็นพันธะคู่ระหว่าง O กับ O เนี่ยควรจะวัดความยาวพันธะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ปรากฏว่าครับน้องตอนที่เขาไปวัดจริงๆอ่ะไปวัดที่โมเลกุลของโอโซนไปวัดที่ความยาวพันธะของโอโซนจริงๆอ่ะนะครับ พวกเขาพบว่าไอ้ทั้งสองข้างเลยครับมันวัดความยาวพันธะได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเลขหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันเป็นค่าระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมครับทีนี้พวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊หรือว่าพันธะเส้นพันธะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะอีกหนึ่งอันเนี่ยที่มันสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันจะทำการเคลื่อนที่ไปมาอยู่ตลอดเวลาวะคือแบบเส้นพันธะอีกหนึ่งเส้นอ่ะเออมันอาจจะเคลื่อนที่สลับซ้ายสลับขวาไปมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ทำให้เวลาที่เราวัดความยาวพันธะเนี่ยเออไอทั้งสองฝั่งของพันธะนะครับ มันเลยวัดความยาวได้เฉลี่ยเท่ากันที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโดยเราก็จะทำการเขียนไอเส้นพันธะอีกหนึ่งเส้นนะครับที่เป็นสัญลักษณ์แทนคู่อิเล็กตรอนอีกหนึ่งอันเนี่ยที่มันสามารถสลับซ้ายขวาไปมาได้เรื่อยๆนะครับเป็นแบบนี้นะมันก็จะเป็นสัญลักษณ์เส้นประโค้งๆงอๆแบบนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าเออเนี่ยนะมันจะมีเส้นพันธะอีกหนึ่งเส้นที่สามารถสลับซ้ายสลับขวาไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ซึ่งมันจะทำให้เวลาที่เราไปวัดความยาวพันธะเนี่ยเออมันไม่ได้ความยาวพันธะทั้งพันธะเดี่ยวหรือพันธะคู่นะแต่ว่ามันจะเป็นความยาวพันธะกลางๆระหว่างนั้นในหนังสือนะครับเขาก็จะเขียนสรุปเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างเรโซแนนซ์ต่อไปนะครับว่าการเคลื่อนย้ายตำแหน่งของอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะในโมเลกุลที่เขียนโครงสร้างลิวอิสได้มากกว่าหนึ่งแบบเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเรโซแนนซ์และเรียกโครงสร้างลิวอิสแต่ละแบบว่าโครงสร้างเรโซแนนซ์ครับโดยแสดงการเกิดเรโซแนนซ์ระหว่างโครงสร้างด้วยลูกศรหัว สองหัวก็คือไอ้ลูกศรสองหัวแดงๆที่เขาเขียนด้านบนเนี่ยเห็นไหมเออที่มันจะชี้ไปมานะครับระหว่างว่าระหว่างโมเลกุลของโอโซนสองอันนะครับที่อันหนึ่งเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยนะครับมันจะมีพันธะคู่ระหว่างอะตอม O เนี่ยอยู่ด้านขวากับด้านขวานะครับที่มันจะมีพันธะคู่ระหว่าง อะตอมของ O เนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยจะทำการเรียกโครงสร้างผสมของโครงสร้างเรโซแนนซ์ทุกโครงสร้างว่าโครงสร้างเรโซแนนซ์ผสมหรือก็คือโครงสร้างที่มันจะมีเส้นปะโค้งๆงอๆที่พี่วาดรูปให้ดูเมื่อกี้แหละนะครับ ที่มันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเออเนี่ยนะมันจะมีคู่อิเล็กตรอนอีกคู่หนึ่งที่มันสามารถสลับฝั่งซ้ายขวาได้อะนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเพื่อกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เอ้ย